จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่า15 ฟีฟ่า16 และฟีฟ่า17 ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุดฟีฟ่า15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ที่งานนะฮะพามาเดินเที่ยวงานกาลีน่าครับ <laughs> มาเที่ยวงานดูครับ มาคนเดียววันนี้ลำบากหน่อยนะเพราะว่า โอ้โห บริเวณทางเข้า คือตากล้องไม่มาครับ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ตะกี้ลงมาจากรถไฟฟ้านะฮะเจอกว่าจะมาถึงโดนดักถ่ายรูป อ้วกแทบแตก <laughs> โอ้มีคอสเพลย์ด้วยอ๋อ คอสเพลย์ตัวอะไรไม่รู้นะฮะ มาถึงแล้วนะฮะในที่สุดเราก็อ้อมนะฮะกำแพงเมืองจีนเข้ามาทางลุ่มน้ำแยงซีเกียงนะฮะ กว่าจะเข้ามาถึงนี่ขอต่อแถวอะไรกันครับน่าจะรับโค้ดหรือรับอะไรสักอย่างนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อแถวทำอะไรกัน แต่ว่า ดูท่าทางแล้วแถวยาวชิบหายครับ โอเค ในที่สุดมาถึงแล้วนะฮะ ในที่สุดก็มีวันนี้ <laughs> ปะ ลุยเลย ว่ามีอะไรกันบ้าง ว้าว ว้าว คนเยอะมาก กาลีน่าไลน์ ว้าว นั่นครับผมเห็นไหมครับนั่นแหละครับเจอแล้วครับ ลัมโบกินี่ของผมนะฮะ นี่เลยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับผมลัมโบกินี่นะฮะไม่มีกูไม่มีรถคันนี้นะเว้ย <laughs> โอ้นั่นคือฟีฟ่าออนไลน์3นะผม
หรือว่าไม่มา
มา ได้เลยครับ มาดิต้องมาถ่ายพวก สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผมเหล่าบรรดาแฟนบอลนะฮะและแฟนเกมฟีฟ่าออนไลน์3ทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน GSL วันที่ 2 ครับผม ใครอยากได้ item code ฟรีขอเสียงหน่อยแล้ว รู้นะรู้นะไอ้นั้นรีบกรี๊ดเลยบอกโอ้โหมาขอวันนี้กูมาขอของฟรีอย่างแน่นอนนะฮะวันนี้ใครเพิ่งมาเป็นวันแรกบ้างครับ เพิ่งมาเป็นวันแรกเลยใช่ไหมครับผมตอนเดินเข้ามาเห็นนะฮะเห็นไหมครับ ลัมโบกินี่นะครับนี่จริงๆเขาห้ามจับต้องนะตอนแรกผมเดินเข้ามาเอ้ย จะขอจับเขาบอกห้ามจับผมบอกทำไมจับไม่ได้มันเงินกูในส่วนหนึ่งนะ <laughs> ใช่ไหมกระจกข้างนะของผมเลยนะผมห้ามจับเด็ดขาดเลยนะฮะสำหรับกระจกข้างนะฮะเมื่อวาน โอ้กาเต็มที่เลยอ้าวเอ้ยเปิดเพลง
เดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยวนี่มันเพลงเปิดตัวพวกเราแล้วใครมายืนอยู่หน้าเวทีเลยพี่
คุณเอ็กซ์เดี๋ยว
ใครเอาแปะมายืนตรงนี้แล้วเนี่ย
ทำไมทีมงาน
ครับผม
โทษนะฮะทำไมทีมงานปล่อยให้ใครเข้ามาเล่นบนเวทีเนี่ย
เอ้า ไม่รู้จักผมเหรอครับเนี่ย
รู้จักผมรู้จักนี่คุณปุ้ยตีสิบไงใครก็จำได้
เดี๋ยว ตัวอาจจะคล้ายๆเตี้ยๆคล้ายๆกันแต่เขาไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ปุ้ยฟีฟ่าท้าเกรียนครับผมเอาขอเสียงหน่อยแล้ว
รู้ว่าคุณปุ้ย
ใครรู้จักคุณปุ้ยขอเสียงหน่อย
เป็นไง
โอ้ยเอ้ย
ดูไหมเห็นไหม
ไม่ผมรู้ว่าคุณรู้จักมีคนรู้จักคุณแต่มันคิวคุณหรือเปล่า
ครับผม เอ้าตะกี้เดินมาด้านหลังเขาบอกขึ้นเลยขึ้นเลยก็เลยเดินขึ้นมาเลย
เดี๋ยว ขึ้นเลยเนี่ยไม่น่าใช่ขึ้นเวทีแล้วเพราะว่าคุณเจอพิตตี้ไงคุณเลยขึ้นเลยอยู่ตอนนี้
เอ้า โอ้ไม่ใช่ละ
ไม่
<laughs> จริงๆเรื่องพิตตี้อย่าแซวพอดีเมียดูอยู่ที่บ้านครับ
ทำไม อ๋อมีเมียแล้ว
อ๋
ครับผม
โอ้รักลวงเมีย
อ
รักครอบครัวครับ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดอยู่แล้วครับผม
เมียอยู่ที่บ้านนี่ ขอเสียงกับพี่ปุ้ยฟีฟ่าหน่อย
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เชิญ
ผมครับขอบคุณครับผมขอบคุณ
ขอบคุณ
เชิญเลย
ครับ โอเค โอเคครับผม เมื่อสักครู่นะฮะไปขึ้นเวทีนะครับผม เปิดงานให้ฟีฟ่าออนไลน์3นะฮะไม่เคยคิดมาก่อนนะครับผมว่าเราจะได้ขึ้นเวทีนะฮะไปเปิดงานด้วยก็ได้ลงมาแล้วตอนแรกอะผมไม่สบายด้วยตอนขึ้นไปอะผมก็กลัวว่าจะ ไอ สวัสดีครับสวัสดีครับแต่โอเคไม่ไอนะครับผมไม่ไอนะฮะขึ้นไปไม่ไอตอนนี้ก็เราลงมาเดินเล่นจริงหน้าที่ผมก็มีแค่เปิดงานก็แค่นี้แหละครับผมแต่เดี๋ยวเรามาเดินเล่นนะฮะชมบรรยากาศภายในงานกันต่อเลยครับบูธฟีฟ่ามาเจอกับบูธ HP นะครับผม คอมพิวเตอร์ ตัวนี้ได้ยินว่าร่วมแสนนะฮะ เขากำลังเล่น อะไรกันอยู่ไม่รู้ครับ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็น LOL หรือเปล่าฮอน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 อ๋อเล่นฮอนกันอยู่ เยอะ <coughs> ว้าวดูครับ บูธ HyperX นะฮะ ครับสวัสดีครับพิตตี้ครับพิตตี้ SteelSeries SteelSeries Razer แล้วก็มา Neolution นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น gaming gear ล้วนๆเลยนะฮะ gaming gear ล้วนๆ นี่ก็ gaming gear สวัสดีครับ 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 Logitech
1,622 มีผู้เสียดายอยู่แล้วฮะ
กระเป๋าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้เลยได้เลยครับได้เลย มาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ปุ้ยนะครับ
ครับผมครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ครับผมถ่ายรูปอีกแล้วนะฮะไปเดินเที่ยวกันต่อครับ ครับผมสวัสดีครับจับมือสวัสดีครับผม สวัสดีครับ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 ครับผมถ่ายรูปได้เลยครับมาครับ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะจบกันไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมจริงๆก็คือนี่ยังเพิ่งประมาณบ่าย 2คนกำลังเยอะเลยนะฮะแต่ผมไม่ไหวแล้วจริงๆนะผมก็เดี๋ยวรีบกลับดีกว่าเพราะเดี๋ยว มะรืนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางไปสเปนด้วยกะว่าพรุ่งนี้กลับไปพักผ่อนให้เต็มที่ดีกว่าไหนก็ต้องครับผมได้เลยครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับก็เดี๋ยวกะว่ากลับก่อนดีกว่านะครับผมก็เอาเป็นว่านะฮะวันนี้ก็สนุกมากเลยนะเจอ แฟนๆนะครับผมเยอะแยะมากมายถ่ายรูปมาประมาณ1,000 กว่าใบครับผมก็ <laughs> เดี๋ยววันนี้กลับก่อนแล้วกันนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ